เรื่องราวก็จะเล่าต่อภาคที่แล้วแทบจะทันทีเลยครับ สไปค์ได้ถูกจับมาให้ต่อสู้กับสมาชิกลัทธิจิมมี่ และกฎมันก็ง่ายๆครับ ใครฆ่าอีกฝั่งหนึ่งได้ก็จะถูกรับเป็นนิ้วของลัทธิคนต่อไป หัวหน้าลัทธินะครับมีชื่อเรียกว่าเซอร์จิมนะครับ และบรรดาเหล่าสมุนในลัทธิเนี่ยทุกคนก็จะชื่อจิมมี่เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ งั้นแอดจะขอเรียกจิมมี่ตามด้วยสีของชุดนะครับ ทุกคนจะได้ไม่งง เซอร์จิมก็ได้ถามกับคุณพ่อในจินตนาการของมันนะครับว่าท่านพ่อได้อยู่ใช่ไหม ท่านพร้อมหรือยังที่จะดูว่าเจ้าหนูคนนี้มันเจ๋งพอที่จะเป็นนิ้วหรือเปล่า เมื่อเซอร์จิมเอออหอหมกจบก็ได้ประกาศเริ่มในทันที ทั้งคู่ต่างคนต่างถือมีดกันคนละเล่ม สไปค์ที่เห็นว่าก่อนหน้านี้เก่งๆก็ถึงกับเบอร์ตัวสั่นไม่กล้าสู้ จิมมี่ชุดฟ้าก็เลยได้ใจมันจึงโยนมีดเพื่อต่อให้ ในเมื่อไม่มีทางเลือกสไปค์ก็ต้องสู้แบบหมาจนตรอก เขาพุ่งเข้าไปแทงฝั่งตรงข้ามแบบมึนๆทันทีทำให้อีกฝั่งจับการเคลื่อนไหวได้ มันได้บีบแขนของสไปค์จนล้อออกมาเป็นหมาพร้อมกับมีดที่ตกลงพื้น ด้วยความกลัวสุดขีดสไปค์จึงพูดกับมันตรงๆว่าขอร้องละอย่าทำผมเลย ฝั่งศัตรูที่ได้ยินก็ได้ใจเข้าไปอีก มันได้หลอกให้สไปค์หยิบมีดขึ้นมา ก่อนจะใช้ท่าขุนเข่าและน้ำใจใส่สไปค์จนถึงกับหงายท้องตึง จิมมี่ชุดแดงที่ทนเห็นไม่ได้ จึงบอกให้ไอ้เสื้อฟ้านั้นรีบๆจัดการซะ มันจึงสวนทันควันเลยว่ามึงจะเสือกได้ไหมจิมมี่ กูก็อยากเล่นแบบนี้ และมันก็ได้บอกกับสไปค์ให้หยิบมีดขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อเจ้าหนูเข้าไปหยิบก็ถูกมันเหยียบมีดดักเอาไว้ จิมมี่ชุดแดงก็ได้เล็งให้ไอ้เสื้อฟ้ารีบจบๆเถอะ เด็กตัวสูงแค่เอวนะเว้ย ไอ้เสื้อฟ้าที่ได้ยินก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากที่เสือกเรื่องของมันอยู่ได้ สไปค์จึงใช้โอกาสนี้ดึงกางเกงมันลงจนทำให้มันนั้นตกใจถอยหลัง และใช้จังหวะนี้หยิบมีดขึ้นมาแทงไปที่ต้นขาของมันจนมิดด้าม ไอ้เสื้อฟ้าที่โดนเข้าไปก็ร้องเหมือนหมาทันที ด้วยความแค้นมันจึงจะใช้มีดของสไปค์จัดการเจ้าของมันเอง แต่เมื่อมันดึงมีดออกมาเลือดก็ได้ถึงกับไหลพุ่งเป็นสายน้ำเลยเลยครับ เพราะจุดที่สไปค์แทงมีดใส่มันดันไปโดนเส้นเลือดใหญ่พอดี กฎคือกฎ คนอื่นไม่สามารถเข้ามาช่วยได้ทำให้จิมมี่เสื้อฟ้าต้องนอนตายอย่างน่าอนาถไป จากนี้ไปแกคือสมาชิกของเราไอ้หนู และชื่อใหม่แกมีชื่อว่าจิมมี่ สุดยอดครับลำบากกูหาชื่อมาเรียกแทนพวกมันอีก จากนั้นไอ้พวกจิมมี่มันก็ได้ออกเดินทางกันต่อ Zombie ที่โผล่ออกมาก็ถูกจิมมี่ชุดน้ำเงินกระซวกจนมันตายอย่างง่ายดาย เรียกได้ว่าลัทธิกลุ่มนี้ทั้งวิปริตทั้งโหดสัตว์รัสเซียเลยแหละครับ ตัดมาที่ผู้รอดชีวิตกลุ่มหนึ่งที่กำลังล่าสัตว์อยู่ เขาก็ถูกฝูงอัลฟาโผล่ออกมาโจมตี เจ้าตัววิ่งหนีจนสะดุดเข้ากับกิ่งไม้จนล้ม และแซมสันหัวหน้าฝูงก็ได้โผล่ออกมา ในสายตาของแซมสันมองชายคนนี้เป็นปีศาจ มันจึงจกลูกตาและกระชากหัวออกมาทันที จากนั้นก็ได้มานั่งจกสมองกินแบบชิวๆ ซีนนี้ใครกินข้าวอยู่ก็ต้องขออภัยจริงๆครับอีทางฝั่งของหมอเคลสันก็ได้เอาศพมาเผาเหมือนเช่นเคย ในระหว่างทางที่กลับหมอก็เห็นว่า แซมสันกำลังยืนมองเจ้าตัวอยู่ ไม่รู้ว่าแกอยากจะศึกษาพฤติกรรมมัน หรืออยากจะหาอะไรเล่นหรือเปล่า จึงล้อหลอกด้วยการทำท่าจะเป่ามอร์ฟีนใส่ทำให้มันหยุดชะงักทุกครั้งที่หมอทำท่าเป่า แซมสันที่เดินหยุดหยุดสุดท้ายก็ถูกหมอยิงใส่อยู่ดี เมื่อยาออกฤทธิ์เจ้าตัวก็ออกอาการลอยทันที หมอจึงแนะนำตัวไปและบอกกับแซมสันว่าไอ้พวกจ่าฝูงเวลาเขาเจอมักจะตั้งชื่อให้มันตามลักษณะกับรูปร่าง และแกฉันจะขอเรียกว่าแซมสัน จากนั้นก็ทำการรักษาบาดแผลบนร่างกายของแซมสันให้ หมอก็ได้พูดต่ออีกว่าไม่ต้องห่วงฉันเป็นหมอของรัฐรักษาฟรี จากนั้นหมอก็กลับมาที่วิหารกระดูกของตัวเอง และทำกิจวัตรประจำวันเหมือนเช่นเคยที่ผ่านมา นับตั้งแต่นั้นเขาก็เริ่มศึกษาและสอนมันไปในตัวทุกครั้งที่เจอแซมสัน และบางครั้งก็เหมือนว่าแซมสันนั้นจะเข้าใจในสิ่งที่หมอเคลสันพูดอีกด้วย หมอจึงลากมันมาคุยเป็นเพื่อนซะเลยไหนๆก็ว่างอยู่แล้ว เมื่อนั่งคุยไปได้สักพักหมอเคลสันก็ตัดสินใจที่จะทำบางอย่าง ด้วยการไม่พ่นมอร์ฟีนเพิ่ม และเขาก็นอนหลับข้างๆแซมสันไปทั้งอย่างนั้นจนเวลาผ่านไปหมอก็ได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งก็พบว่าตัวเองยังอยู่ครบ สามสิบสอง ไม่มีอวัยวะในร่างกายหาย หมอก็ได้หัวเราะออกมาด้วยความดีใจ เพราะการทดลองของเขาครั้งนี้แสดงผลลัพธ์ออกมาชัดเจนแล้ว แซมสันเลือกที่จะไม่ฆ่าคนที่ช่วยมันไว้ ความหวังของการรักษาเชื้อไวรัสก็ได้ก่อตัวขึ้นมาแล้ว วันแล้ววันเล่าพัฒนาการของแซมสันก็เหมือนกับมนุษย์มากขึ้นไปทุกที มันล่าสัตว์มาเป็นของตอบแทนที่หมอเคยช่วยมันเอาไว้ แต่หมอก็ยังเลือกที่จะใช้มอร์ฟีนกับแซมสันเรื่อยๆ เพื่อให้มันผ่อนคลายเวลาอยู่กับเขา แถมยังพาแซมสันมาสอนเต้นอีก เกิดเป็นความสัมพันธ์พิลึกระหว่างคนกับ Zombie แต่มาที่ฝั่งของกลุ่มผู้รอดชีวิตที่ออกมาล่าสัตว์ป่า พวกเขาเดินมาเจอเข้ากับ Zombie ตัวหนึ่งที่เดินผ่านมา พี่หนวดที่เห็นจึงบอกกับคนในกลุ่มว่าถ้ามันเห็นเรามันส่งเสียงแน่ เขาจึงจะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเสีย โดยการฆ่าก่อนที่มันจะส่งเสียง เมื่อสบโอกาสพี่หนวดก็พุ่งไปอย่างมั่นใจ แต่ก็ดันมาตกม้าตายเพราะเขาเดินเหยียบเข้ากับกิ่งไม้จนเกิดเสียงดัง Zombie ที่เห็นก็กรีดร้องเรียกพวกของมันออกมาทันที สองคนที่เหลือก็เห็นว่าซวยแล้ว จึงพากันวิ่งหนีป่าราบทิ้งพี่หนวดเอาไว้ ฝูง Zombie ต่างวิ่งแห่กันออกมาโจมตีพี่หนวดจากทุกทิศทุกทาง เพียงแค่ไม่กี่นาทีเขาก็กลายสภาพเป็น Zombie ในที่สุด เมื่อทั้งสองกลับมาที่บ้านก็เซอร์ไพรส์ทันทีเลยเลยครับ เพราะกลุ่มของจิมมี่ได้มาเยี่ยมบ้านของพวกเขาแล้ว เซอร์จิมก็ได้ถามกับพวกเขาว่านี่พวกนายไม่รู้จักเทเลทับบี้เหรอปะโถรายการทีวีออกจะดัง พวกแต่งตัวเป็นสีต่างๆ แถมมีจอภาพติดอยู่ที่หน้าท้อง สายตาทุกคนก็มองด้วยสีหน้าสุดงงว่าพวกมึงนั่นเป็นใครเนี่ย จิมมี่สีน้ำเงินก็ได้โชว์ท่าเต้นเทเลทับบี้ให้ดูเผื่อพวกเขานั้นจะจำได้ ขออนุญาตนะครับ กูนี่กุมขมับเลย หญิงสาวที่ทนเห็นพฤติกรรมของพวกจิมมี่ไม่ได้ จึงถามไปว่าพวกมึงมาทำอะไรกันที่นี่ เซอร์จิมก็ได้บอกไปว่ามันมาสนองน้ำใจการต้อนรับของคนดี กลุ่มเราเป็นพวกพเนจรที่หิวและเหน็ดเหนื่อย ถูกเชิญเข้ามาในบ้านด้วยอ้อมแขนเปิดกว้างและรอยยิ้ม หญิงสาวจึงสวนไปทันทีเลยว่าใครเชิญพวกมึงเข้ามา เซอร์จิมที่ได้ยินก็ไม่พอใจ นี่เธอพูดแทรกฉันนะ พวกเธอเชิญเข้ามาและได้กินอิ่ม อิ่มทั้งในท้องและใจอ๋อหรือว่า นี่ไม่ต้อนรับเราเหรอซีนนี้พูดตามตรงเลยว่ากวนตีนแบบสุดๆเลยแหละครับเซอร์จิมมันก็ได้เงียบไปสักพักหนึ่งก่อนจะทุบโต๊ะลงมาอย่างแรงเราเริ่มต้นกันแบบไม่ค่อยดีและเราไม่ได้แนะนำตัวให้รู้จักกันเลยไล่ทีละคนเลยแล้วกันนะนั่นจิมมี่โน่นจิมมี่และนั่นจิมมี่สุดท้ายก็จิมมี่หญิงสาวที่หมดความอดทนจึงถามกับพวกมันตรงๆว่าแล้วพวกมึงจะออกไปไหมเซอร์จิมก็ได้บอกไปว่าไปสิแต่ว่าก่อนจะไปฉันต้องฆ่าพวกเธอก่อนชายหนุ่มจึงใช้น้ำซุปสาดพวกจิมมี่ก่อนและตะโกนให้ทุกคนนั้นหนีไปทุกคนที่อยู่ในบ้านถูกจับตัวเอาไว้ได้หมดเว้นแต่เพียงสาวท้องคนเดียวที่วิ่งหนีออกมาได้ทันจากนั้นเซอร์จิมก็ได้บอกกับลูกน้องทุกคนว่าเราจะพักกันในคืนนี้เพื่อมอบความเมตตาให้กับพวกมันและใช้ให้จิมมี่ชุดแดงไปหาทุ่งใหม่สำหรับพรุ่งนี้ซะจิมมี่ชุดแดงก็เดินออกมาสำรวจรอบๆตามคำสั่งจนเธอได้เห็นช็อตเด็ดเข้าเต็มๆเธอเห็นว่าหมอเคลสันกำลังชวนหัวหน้าอัลฟาเต้นเจ้าตัวที่เห็นก็ถึงกับดีใจจนพูดไม่ออกตามมาที่ฝั่งของเซอร์จิมมันก็ได้จับทุกคนมามัดรวมกันไว้ที่โรงนาจากนั้นก็ได้พูดพร่ำถึงที่มาของความหมายทั้งเจ็ดนิ้วให้เหล่าสาวกฟังมันไม่รู้เลยว่าหญิงท้องที่หนีไปก่อนหน้านี้ได้แอบมองดูพวกมันอยู่ที่ชั้นบนของโรงนาเซอร์จิมได้บอกทุกคนว่าจากนี้ไปจะเป็นการถลกหนังออกจากตัวสไปค์ที่ได้ยินก็ถึงกับหน้าถอดสีพอรู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นเหล่าสาวกก็ดาหน้าเข้าไปทำตามคำสั่งของเซอร์จิมทันทีทั้งเฉือนหน้าอกถลกหนังครบสูตรเลยเลยครับสไปค์ที่ทนเห็นความป่าเถื่อนไม่ได้จึงวิ่งออกมาอ้วกที่ด้านนอกเขาก็ได้เจอเข้ากับจิมมี่ชุดแดงที่เดินกลับมาพอดีจิมมี่ชุดแดงก็ได้บอกสไปค์ว่าแกเลี่ยงไม่ได้นะไอ้หนูนี่คือสิ่งที่พวกเราทำสไปค์จึงบอกกับเธอไปตรงๆว่าตัวเองนั้นทำไม่ได้ขอร้องล่ะจิมมี่ชุดแดงที่ดูมีความเห็นอกเห็นใจมากที่สุดในกลุ่มก็เข้าใจสไปค์และให้เขารออยู่ที่ข้างนอกนี่แหละตัดมาที่ด้านของหมอที่กำลังนั่งคุยกับแซมสันอยู่หมอได้บอกให้ฟังว่ายาตัวที่ฉันใช้กับนายมันมีส่วนผสมอยู่หลายอย่างแต่ส่วนประกอบและฤทธิ์แรงที่สุดของมันก็คือมอร์ฟีนด้วยปริมาณที่ใช้ไปเยอะทำให้ตอนนี้เหลือใช้กับนายแค่สองสัปดาห์ตลอด ยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมาใช้ค้นหาจากตู้ยาทุกตู้ในรัศมี เจ็ดสิบ ไมล์และมันจะหาไม่ได้อีกแล้วสักวันหนึ่งเมื่อยาหมดช่วงเวลาสงบที่ยาทำให้นายอยู่กับฉันได้มันก็จะจบลงแต่ว่ายังมีอย่างอื่นอีกที่ฉันให้นายได้มันเป็นความสงบอีกแบบหนึ่งมันคือที่พักพิงในวิหารกะโหลกที่นี่มันจะเป็นบ้านของนายหมอจึงหยิบเข็มฉีดยาเตรียมที่จะฉีดให้กับแซมสันในวินาทีนั้นเองแซมสันก็ได้พูดประโยคแรกออกมาดวงจันทร์หมอเคลสันที่ได้ยินก็ถึงกับน้ำตาไหลเขาตัดสินใจที่จะไม่ฉีดยาให้กับแซมสันตัดกลับมาที่โรงนาในตอนนี้สภาพไม่ต่างอะไรกับโรงเชือดหมูดีๆนี่เองเหยื่อเกือบทุกคนถูกถลกหนังออกจนหมดเหลือแค่ชายหนุ่มคนเดียวที่ยังไม่ถูกจัดการเซอร์จิมก็ได้เดินมาบอกกับเขาว่าเลือกนิ้วที่แกต้องการจะสู้ด้วยถ้าแกชนะแกจะได้แทนที่เขาและฉันจะเรียกแกว่าจิมมี่แต่ถ้าแกแพ้ก็จะตามเหยื่อคนที่เหลือไปชายหนุ่มจึงเลือกจิมมี่ชุดน้ำเงินพอเห็นว่าเป็นผู้หญิงและน่าจะอ่อนแอที่สุดแต่นั่นกลับเป็นการเลือกที่ผิดมหันต์เพราะเธอคนนี้โหดกว่าใครเพื่อนเลยชายหนุ่มที่ได้มีดก็ได้พุ่งเข้าใส่ทันทีแต่ก็ถูกจิมมี่ชุดน้ำเงินสวนมีดใส่ด้านหลังไปสองทีทำให้เขากรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดชายหนุ่มพยายามสวนแต่ก็ถูกตบจนมีดนั้นหลุดจากมือชายหนุ่มจึงตบหน้าจิมมี่จนสะบัดทำให้เธอพุ่งเข้ามากรีดแขนของเขาโทษฐานที่บังอาจตบเธอรอยกรีดยาวจนเกือบถึงข้อศอกบาดแผลนั้นฉกรรจ์จากนั้นจิมมี่ก็ได้ลากชายหนุ่มมาแทงข้างหลังซ้ำอีกจนเขานั้นฟุบลงไป ในขณะที่จิมมี่กำลังจะจัดการชายหนุ่มนั้นจู่ๆรอกก็ได้ร่วงลงมาจ่อหัวของเธอเข้าเต็มๆทุกคนจึงเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นก็พบว่ามันเป็นฝีมือของสาวท้องที่อยู่ชั้นสองพวกมันจึงหาวิธีขึ้นไปจับตัวเธอให้ได้ด้านของชายหนุ่มที่รอดมาได้เขาก็ได้คลานไปหยิบถังแก๊สตรงประตูเขาได้เปิดแก๊สจุดไฟเผาพวกจิมมี่ไปคนหนึ่งจิมมี่ที่อยู่ในกลุ่มจึงยิงธนูเข้าที่หัวใจของชายหนุ่มจนตายคาที่ถังแก๊สมันก็ได้กลิ้งไปตามพื้นเรื่อยๆทำให้โรงนาตอนนี้เกิดไฟลุกท่วมด้านของสไปค์กับจิมมี่ชุดแดงก็นั่งคุยกันอยู่ด้านนอกไม่รู้เลยว่าข้างในนั้นเกิดเรื่องขึ้นและในตอนนั้นเองร่างของจิมมี่ที่ถูกไฟไหม้ก็วิ่งออกมาตายที่ด้านนอกทั้งสองที่เห็นก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นด้านของสาวท้องก็ได้เปิดประตูจากหลังคาออกมาข้างนอกได้สำเร็จฝั่งของเซอร์จิมก็ได้พากันหนีตายกันออกมาจากโรงนาเมื่อเห็นว่าสาวท้องกำลังหนีไปจึงสั่งให้สไปค์ตามจับตัวมันซะสไปค์ที่ไม่มีทางเลือกจึงต้องทำตามเลยครับเมื่อสไปค์วิ่งไปถึงเขาก็เตรียมที่จะยิงธนูใส่แต่สุดท้ายก็ทำไม่ลงและขอให้เธอพาเขาไปด้วยแต่สาวท้องกลับไม่เชื่อใจและเข้าไปตุ้ยท้องสไปค์จนกองกับพื้นเปิดโอกาสให้เธอนั้นหนีไปได้ในที่สุดเมื่อสไปค์กลับมาเซอร์จิมก็ได้ถามกลับไปว่าทำไมถึงปล่อยให้มันรอดไปได้วะสไปค์จึงโกหกไปว่าเขาฆ่าเธอไปแล้วเซอร์จิมที่ได้ยินก็ไม่เชื่อและถามกับสไปค์ว่าแล้วทำไมแกถึงไม่กรีดหน้ามันมาให้ฉันล่ะหรือไม่ก็เอาเด็กจากนางนั่นมาให้ดูซะสไปค์จึงพูดได้แต่ขอโทษเซอร์จิมก็ได้บอกว่าคนที่แกต้องขอโทษไม่ใช่ฉันหรอกแต่เป็นโอนิกมากกว่าเราควรจะถามท่านไหมว่าเขาจะรับคำขอโทษจากแกหรือเปล่าไอ้หนูเหล่าสมุนคนอื่นๆนั้นก็เห็นด้วยและขอเป็นคนจัดการไอ้หนูนี่แทนจิมมี่ชุดแดงที่เห็นท่าจะไม่ดีจึงบอกกับทุกคนว่าเธอเห็นด้วยที่ให้ถามโอนิกในเมื่อเขาอยู่ที่นี่แล้วเราควรไปถามต่อหน้าดีกว่าไหมเซอร์จิมที่ได้ยินก็ถึงกับงงที่เธอหมายความว่ายังไงโอนิกไม่ใช่ว่าจะปรากฏตัวง่ายๆนะเธอจึงบอกไปว่าก่อนหน้านี้เธอเห็นโอนิกอยู่ห่างจากที่นี่ไม่ไกลนะแถมยังนั่งคุยกับหัวหน้าอัลฟาด้วยเธอเห็นมากับตาท่านมีผิวสีแดงและมีกองกระดูกใหญ่อยู่ข้างหลังท่านน่าจะเป็นปราสาทของท่านแน่นอนทุกคนที่ได้ยินจึงเห็นด้วยและจะไปถามโอนิกต่อหน้าในเช้าวันต่อมาภาพก็ได้ตัดมาที่แซมสันได้ตื่นขึ้นมาที่วิหารกะโหลกในตอนนี้เขามีสติและควบคุมตนเองได้แล้วการรักษาของหมอเคลสันนั้นถือว่าพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแซมสันจึงหยิบผ้าที่วางอยู่ข้างๆมาใช้ปิดบังท่อนล่างของตัวเองเอาไว้จากนั้นก็ได้เดินเข้าไปสำรวจในป่ารอบๆแถมเจ้าตัวยังได้ลิ้มรสกับผลไม้เป็นครั้งแรกจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวนั้นกินแต่สมองและเลือดของมนุษย์เพียงเท่านั้นด้านของกลุ่มลัทธิก็มาแอบดูหมอเคลสันก่อนหน้านี้เซอร์จิมก็ได้บอกว่าหมอนั่นคือโอนิกเสด็จพ่อของเราจริงๆด้วยเซอร์จิมจึงออกอุบายกับบรรดาสมุนของตัวเองว่าก่อนจะไปคุยกับท่านพ่อให้ฉันเข้าไปคุยกับเขาก่อนถ้าเจอเสด็จพ่อในเวลาที่เขาหงุดหงิดคงเป็นเรื่องไม่ดีแน่ทางที่ดีฉันจะไปคุยกับเขาก่อนเดี๋ยวกลับมาเซอร์จิมมันก็ได้เดินลงไปหาหมอเคลสันที่วิหารทันทีเมื่อเจอกันเซอร์จิมมันก็ได้เล่าให้หมอเคลสันฟังหมดเลยว่ามันเดินทางมาที่นี่กับบรรดาลูกน้องและเจอเข้ากับเคลสันผิวสีแดงก็นึกว่าเคลสันนั้นเป็นโอนิกหมอเคลสันที่ได้ยินก็บอกไปว่าและเขาชื่อเอียนไม่รู้จักโอนิกด้วยซ้ำเซอร์จิมก็ได้บอกไปว่าโอนิกที่มันพูดถึงนั้นก็คือซาตานฉันน่ะเลิกศรัทธาในพระเจ้าแล้วเพราะพระเจ้าทอดทิ้งมันในอดีตและเห็นว่าบาทหลวงถูกกัดต่อหน้าต่อตาพระเจ้าที่ผู้คนศรัทธามันไม่มีอยู่จริงแต่ซาตานต่างหากที่มีจริงเพราะความตายและความทุกข์ทรมานมันเกิดขึ้นได้ ฉันเลยบูชาซาตานนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหมอเคลสันที่ได้ยินก็รู้ได้ทันทีเลยว่าไอ้พวกเซอร์จิมนี่มันเป็นตัวอันตรายนี่หว่าแถมเซอร์จิมยังขู่กับหมออีกว่าแล้วทำยังไงดีถ้าแกไม่ใช่โอนิกฉันก็ต้องกลับไปบอกลูกน้องว่าเข้าใจผิดเพราะถ้าเป็นแบบนั้นแล้วฉันก็คงต้องฆ่าแกหมอเคลสันที่ไม่มีทางเลือกจึงยื่นข้อเสนอไปว่าเขาจะปลอมตัวเป็นโอนิกให้และให้กลับมาหาเขาอีกทีในวันพรุ่งนี้เซอร์จิมที่ได้ยินก็เห็นด้วยเพราะแกก็จะได้รอดชีวิตด้วยเหมือนกัน win-win กันทั้งสองฝ่ายในเวลาต่อมาเซอร์จิมมันก็ได้กลับไปบอกกับบรรดาสมุนของมันว่าโอนิกยอมให้เข้าพบแล้วแต่มีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่งคือต้องคุยผ่านตัวมันเองเท่านั้นตัดกลับมาที่ด้านของหมอเคลสันได้ทดลองยาตัวใหม่กับแซมสันในคืนนี้เลยเพราะสถานการณ์ตอนนี้มันบังคับฉันเป็นหมอและอยากรักษานายให้พ้นจากอาการป่วยที่เป็นอยู่ฉันพูดตามตรงนะฉันอยู่คนเดียวมานานและไม่เคยรู้สึกกลัวตายแต่วันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเวลาของฉันมันเริ่มเหลือน้อยลงทุกทีเราต้องเสี่ยงในสิ่งที่เราไม่รู้สิ่งสำคัญที่สุดหลังจากนี้ฉันจะขอให้นายกลืนยาเม็ดพวกนี้เข้าไปตัดมาที่เช้าวันต่อมาหมอเคลสันได้ตื่นขึ้นมาก็ไม่พบแซมสันแล้วก่อนที่ภาพจะเผยให้เห็นว่าการรักษาของหมอเคลสันนั้นได้ผลแซมสันไปที่ลำธารเพื่อล้างมือและมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นทุกทีแซมสันได้เดินไปที่โบกี้รถไฟอีกครั้งก่อนที่ภาพในอดีตจะฉายให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นกันแน่ในวันที่โลกยังเป็นปกติแซมสันได้นั่งรถไฟมาจู่ๆก็มีคนมาขอตั๋วจากแซมสันแต่ในตอนนั้นเองคนบนรถไฟกลับจ้องมองเขาด้วยท่าทีประหลาดซึ่งในขณะเดียวกันที่โลกความเป็นจริงนั้นมันก็ได้มี Zombie มายืนจ้องแซมสันอยู่บนรถไฟจริงๆเพราะมันไม่มั่นใจว่าเขาเป็นมนุษย์หรือพวกเดียวกับมันกันแน่ในขณะที่แซมสันยังแยกความจริงกับความฝันไม่ออกเขาก็ได้พูดออกไปว่าผมไม่มีตั๋วเท่านั้นแหละครับเป็นเรื่องเลยเหล่าบรรดา Zombie ก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีเขาทันทีแซมสันที่ไม่มีทางเลือกจึงต้องสู้กับพวก Zombie นั้นมีจำนวนเยอะกว่ามากมันได้เข้ามาโจมตีเขาจนได้รับบาดเจ็บแต่ในท้ายที่สุดก็เป็นแซมสันที่สามารถเอาชนะพวก Zombie มาได้แต่ถึงจะได้รับบาดเจ็บแซมสันก็ไม่ได้แสดงอาการคลุ้มคลั่งออกมาแต่อย่างใดแถมแววตาของเขาจะเป็นมนุษย์อีกด้วยตัดมาที่ฝั่งของเซอร์จิมกันบ้างมันก็ได้พาบรรดาลูกน้องมาหาโอนิกตามที่นัดกันเอาไว้ซึ่งหมอเคลสันก็จัดให้ตามคำขอโดยการโชว์ร้องเพลงจุดไฟแถมยังใส่ชุดกันไฟและนำไฟมาควงเล่นต่อหน้าทุกคนอย่างอลังการเรียกได้ว่าฉากนี้เป็นจุดขายของหนังเรื่องนี้เลยก็ว่าได้เลยครับมัน impact แบบสุดๆเลยทุกคนที่เห็นต่างก็เชื่อสนิทใจว่าหมอเคลสันนี่แหละคือโอนิกเมื่อการแสดงจบลงโอนิกก็ได้บอกให้สาวกทุกคนนั้นจงทำตามคำสั่งของเซอร์จิมลูกชายของข้าสองให้ทุกคนออกเผยแพร่ความเมตตาแบบที่พวกเจ้าเคยทำและสุดท้ายขอให้พวกเจ้าหาสาวกมาเพิ่มกระจายความศรัทธาไปทั่วดินแดนเมื่อทำตามแผนที่เซอร์จิมนัดกันเอาไว้เสร็จเซอร์จิมมันก็กำลังจะพาลูกน้องกลับนะครับแต่ในตอนนั้นเองหมอเคลสันก็สังเกตไปเห็นว่ามีสมุนคนหนึ่งที่ดูคุ้นๆจึงสั่งให้มันถอดหน้ากากออกเมื่อเห็นว่าภายใต้หน้ากากคือสไปร์หมอเคลสันก็ได้เปลี่ยนใจทันทีและบอกกับทุกคนว่าอย่าเพิ่งไปพ่อมีคำสั่งเหลืออยู่อีกหนึ่งข้อเซอร์จิมที่เห็นก็งงเป็นไก่ตาแตกเลยว่าไอ้เฒ่านี่มันจะมาไม้ไหนอีกวะหมอเคลสันก็ได้เดินไปบอกกับเซอร์จิมว่าเราต่างคนต่างรู้ดีใช่ไหมว่าเราเกลียดพระเจ้า แต่ก่อนที่พระเยซูจะไปพบกับพระเจ้านั้น ท่านต้องผ่านบททดสอบ นั่นก็คือการโดนตรึงกางเขนข้าอยากให้เจ้าลูกชายข้าทำแบบเดียวกับบุตรแห่งพระเจ้าเซอร์จิมที่เห็นก็เหวอไปอีกดอกละครับหมอเคลสันก็ได้บอกอีกว่าเดี๋ยวบรรดาสาวกของเจ้าจะเป็นคนช่วยลูกตรึงกางเขนเองเซอร์จิมที่รู้แล้วว่าตัวเองถูกหักหลังจึงบอกกับทุกคนว่าอย่าไปฟังมันไอ้นี่มันไม่ใช่เท่านิกมันไม่ใช่ซาตานด้วยซ้ำเหล่าสาวกที่ได้ยินก็เริ่มลังเลแล้วว่าจะเชื่อใครดีเซอร์จิมจึงพิสูจน์ให้ดูว่าถ้าเป็นซาตานจริงมันคงจะไม่โดนแทงแบบนี้หรอกพูดจบมันก็ได้ควักมีดที่แอบพกมากระซวกเข้าไปที่ท้องเต็มๆสไปค์ที่เห็นก็ถึงกับตะโกนออกมาว่าไม่นะเซอร์จิมจึงสั่งให้ทุกคนจัดการหมอเคลสันซะแต่ทว่าจิมมี่ชุดแดงกับสไปค์ก็ไม่ยอมทำตามแล้วจิมมี่ชุดแดงจึงเริ่มจัดการฆ่าจิมมี่คนอื่นๆทิ้งโดยฝีมือที่มากกว่าทำให้เธอสามารถฆ่าทุกคนได้อย่างไม่ยากเย็นนักทำให้ตอนนี้เหลือแค่เซอร์จิมแล้วสไปค์จึงใช้จังหวะที่เซอร์จิมเผลอกระซวกเข้าไปให้หนึ่งแผลพร้อมกับจิมมี่ชุดแดงที่เข้ามาซัดหน้าจนเขานั้นสลบลงไปสไปค์จึงเข้าไปถามกับหมอว่าคุณเปลี่ยนใจทำไมพวกผมกำลังจะไปกันอยู่แล้วหมอจึงบอกสไปค์ไปตรงๆว่าตอนฉันเห็นหน้าเธอก็รู้แล้วว่าเธอเจ็บปวดมามากพอแล้วไอ้หนูจิมมี่ที่เห็นบาดแผลของหมอก็บอกไปตรงๆว่าเธอไม่สามารถรักษาให้เขาได้แต่สามารถทำสิ่งที่หมอต้องการให้ทำได้จากนั้นมันก็ได้จับเซอร์จิมตรึงกางเขนกับหัวมันซะเลยสไปค์กับจิมมี่ก็ได้ปล่อยให้หมอใช้ช่วงเวลาสุดท้ายจากไปอย่างสงบในเวลาต่อมาเซอร์จิมที่ฟื้นขึ้นมาก็ถึงกับร้องโอดโอยออกมาด้วยความเจ็บปวดและในตอนนั้นเองแซมสันก็ได้โผล่มาเซอร์จิมที่เห็นก็มองว่าแซมสันนั้นเป็นซาตานซะอย่างนั้นแต่ทว่าแซมสันนั้นก็เลือกที่จะเดินผ่านไปหาหมอก่อนจะพูดกับหมอว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะหมอเคลสันที่ได้ยินก็ถึงกับดีใจจนน้ำตาไหลเพราะว่ายาที่เขาให้แซมสันไปมารักษาให้แซมสันหายจากเชื้อไวรัสได้แล้วและหมอเคลสันก็ได้ตายจากไปพร้อมกับสูตรยารักษาแซมสันก็ได้อุ้มร่างของหมอหายไปในความมืดด้านของเซอร์จิมก็แต่ร้องโอดโอยออกมาด้วยความกลัวก่อนที่แซมสันจะโผล่กลับมาจัดการเซอร์จิมเป็นคนสุดท้ายและเนื้อเรื่องของ The Bone Temple ภาคที่สองก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับภาพก็ได้ตัดมาที่จิมพระเอกในภาคแรกตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่กับแซมลูกสาวทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่ตั้งห่างไกลจากแผ่นดินใหญ่ในระหว่างที่จิมกำลังสอนลูกสาวอยู่นั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงดังมาจากที่ด้านนอกสองพ่อลูกจึงออกไปดูก็พบว่าสไปค์กับสาวจิมมี่กำลังวิ่งหนีฝูง Zombie อยู่แซมจึงถามกับจิมว่าพ่อจะช่วยเขาไหมคะจิมมี่ก็ได้ตอบกลับลูกสาวไปว่าช่วยสิและหนังก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับและนี่ก็คือในเรื่องทั้งหมดของภาพยนตร์เรื่อง The Bone Temple ครับวิเคราะห์เกี่ยวกับหนังนะครับหนังเรื่อง The Bone Temple เข้าฉายทั่วโลกมาแล้วเกือบหนึ่งเดือนไม่รวมของไทยที่เพิ่งเข้าฉายมาไม่นานนี้กระแสของนักวิจารณ์ต่างออกมาลงคะแนนให้อย่างถล่มทลายโดยฝั่งนักวิจารณ์ได้คะแนนหนังเรื่องนี้อยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนดูทั่วไปชอบ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันสวนทางกับรายได้โดยสิ้นเชิงหนังเรื่องนี้ใช้ทุนสร้างอยู่ที่ประมาณ หกสิบสาม ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้แค่ ห้าสิบหก ล้านเหรียญซึ่งเปิดตัวในบ็อกซ์ออฟฟิศที่อันดับสองหนังที่นักวิจารณ์อวยแต่ตลาดเหยียบพังถ้าหนังเรื่องนี้ดีจริงทำไมถึงไม่มีคนดูล่ะ The Bone Temple คือหนัง Zombie ที่ยอดเยี่ยมนักวิจารณ์ชมแฟนหนังบางกลุ่มบอกว่าชอบแต่ความจริงที่ไม่มีใครอยากพูดถึงหนังมันขาดทุนยับครับถ้าคนดูทั่วโลกชอบจริงทำไมคนซื้อตั๋วเข้าไปดูน้อยนักล่ะถ้าเราเทียบกับหนังคนที่คนดูชอบจริงๆดูสิเช่น Train to Busan งานสร้างประมาณแปดล้านเหรียญแต่ทำรายได้เกือบหนึ่งร้อยล้านนี่แหละคือหนังที่คนดูชอบจริงๆแต่ความจริงที่เจ็บที่สุดคือ นักวิจารณ์กับคนดูจริงอยู่กันคนละโลก นักวิจารณ์ชม แฟน hardcore ชอบ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ดู และหนังในโลกที่คนไม่ดูคือเสียงที่ดังที่สุด เพราะพวกเขาโหวตด้วยเงินจริง ง่ายๆครับ เราไม่สามารถเชื่อในสิ่งที่นักวิจารณ์หรือคนดูทั่วไปบอกได้ทั้งหมด จนกว่าเราจะได้ไปพิสูจน์หนังเรื่องนั้นด้วยตัวเอง และคำตอบของคุณนั้นมันจะเป็นตัวตัดสินว่าหนังมันดีสำหรับคุณไหม หนังดีแต่มันไม่ใช่สำหรับทุกคนครับ บางคนชื่นชอบหนังที่ย่อยง่าย ไม่ใช่หนังปรัชญาเยอะ แต่ใช้ลูกเล่นหรือเทคนิคต่างๆ และเน้นไปที่ตัวบททำให้ในระหว่างที่คุณดูหนัง เราซึมซับมันได้ผ่านความรู้สึกของตัวเราเอง แอดขอวิจารณ์หนังเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาเลยนะครับว่าเกลียดครับ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดของหนังซะทีเดียว หนังมันหักหลังรากเหง้าของตัวเอง โดยการใช้มนุษย์เป็นตัวร้าย และใช้ Zombie เป็นตัวประกอบทำให้การสื่อสารของผู้กำกับไปไม่ถึงคนดู รายได้ของหนังจึงเป็นตัวตัดสินว่าคนทั่วโลกซื้อหนังเรื่องนี้หรือไม่ ซึ่งภาพมันก็ออกมาได้อย่างชัดเจนแล้วว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่ชอบกัน วัดจากรายได้ของปัจจุบันล่าสุด ส่วนตัวแอดยังคงหวังอยู่เล็กๆว่าภาคสามมันจะกลับมาเข้าที่เข้าทางอย่างที่มันควรจะเป็น เพราะถ้าภาคสามมาแล้วยังเลือกทำแบบเดิมอยู่แล้วก็หนัง ยี่สิบแปด เยียทั้ง สาม ภาค มันก็จะตายไปกับวิหารกะโหลกอย่างแท้จริง ใครที่ชื่นชอบหรือเกลียดหนังเรื่องนี้มาคอมเมนต์พูดคุยอย่างสุภาพกันได้นะครับ ส่วนคลิปนี้แอดก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน บาบุยบุยครับ